สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมา 4 วันนะครับ ก็วันนี้ผม ก็ได้เข้ามาอยู่ในเกม Roblox Map CDT Car Dealership Tycoon กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทำบัคฟาร์มเงินนะครับ เป็นบัคฟาร์มเงินที่ ผม ได้มานะครับ จากเพื่อนผมนะเรียกจากพี่เลยก็ว่าได้นะครับ นะ ก็ ให้เราเสกรถคันใดมาก็ได้คันหนึ่งที่มันทำเงินตรงนี้นะครับนี่ได้ดีๆนะครับ ผมแนะนำให้เป็นพวกปากานี่อะไรพวกนี้นะปากานี่ซันด้านะ เสกมาครับแล้วก็ไปสนามลากครับ ปุ๊บ โอเค แล้วก็ขับตรงมานะครับ นี่ครับเราจะเห็นเป็นหลุมที่มีทรายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยว อันนี้ก็คือเป็นการฟาร์มแบบ AFK ไว้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ผมก็ลองใช้มาแล้วถือว่าดีเอาเรื่องนะครับ ผมลองใช้มาแล้วนะตอนเก็บได้ เฮ้ยผมเก็บได้7 ล้านบาทนะครับ โห เสียงรถโคตรแรงอ่ะ มาทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะใช้ auto click นะครับ นี่แหละ auto click นะ กดเข้าไปครับ คลิกแล้วก็กดอันที่สอง ก็ มันจะมี น่าจะมีหลายช่องแล้วนะครับที่สอนเกี่ยวกับการ สมัคร auto click อันนี้นะครับแล้วก็พอเราขึ้นหน้านี้นะครับถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับก็มันจะขึ้นหน้านี้ไหมครับให้เรากด อันที่สองครับนี่อันนี้เป็นโหมดเป้าหมายเดียวเอ้ยโหมดเป้าหมายเดียวนะครับ อันนี้เป็นโหมดเป้าหมายหลายนะครับก็ ให้เรากดคำว่าทำให้สามารถนะครับ อ่ะ และทีนี้มันจะขึ้นเป็นแถบอย่างนี้นะครับ ให้เรา กดตรงสีเหลืองๆนะครับนี่ปุ่มนี้นะครับนี่ที่ผมคลิกไว้นะครับนี่ที่ผมคลิกไว้เป็นปุ่มสีเหลืองๆนะให้กด2ครั้งนะครับให้กด2ครั้ง แล้วก็ลากปุ่มที่2นะครับ มาใส่ ตรง ปุ่มถอยหลังนะครับแล้วก็ลากปุ่มที่1หรือปุ่มแรกนะครับ มาใส่ตรง ไอเดินหน้านะครับแล้วก็ กดคลิกเข้าไปครับตรงเลข2ครับ กดคลิกเข้าไปตรงปุ่มที่2ครับ แล้วก็ เอาตรงข้างล่างนะไอตรงปัดระยะเวลานะปัดระยะเวลา ปรับระยะเวลานะให้เราใส่นะครับ ให้เราใส่ 7,100 นะครับนี่ให้เราใส่ 7,100 แล้วก็ตกลงนะครับส่วนข้างบนไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ อันแรกก็ทำเหมือนกันครับข้างบนไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยครับ ทำแค่ข้างล่างก็พอครับใส่อันนี้ใส่ 4,100 นะครับ ก็กดตกลงไปนะครับ แล้วก็ ไอ้ปุ่มนี้นะครับมันจะมีปุ่มข้างล่างนะครับนี่ตรงนี้มันจะมีปุ่มข้างล่างให้เรากดมันเป็นปุ่มเลื่อนใช่ไหมครับให้เรากดคลิกไปหนึ่งทีครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนหาที่สำคัญนะเลื่อนเอาไว้ตรงไหนก็ได้ ไปทีนี้ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้ครับปุ่มสีฟ้าปุ๊บ ทำเสียงก็ เนี่ยทุกคนมันก็จะ เราก็จะปล่อย AFK ไปอย่างนี้ทั้งคืนเลยครับ ให้มันเดินหน้าถอยหลังอย่างนี้ทั้งคืนเลยนะครับ ใครอยากนอนก็นอนไปนะครับ อยากออกไปเล่นกีฬาก็ได้นะครับ แล้วก็จะ AFK ไว้อย่างนี้นะครับ ข้ามวันข้ามคืนนะครับบอกเลย ผมลองใช้ดูนะครับ ผมลองใช้ประมาณ น่าจะชั่วโมงไหมชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงกว่าๆถึง2 ชั่วโมง ผมบอกเลย ผมได้มาประมาณ7 ล้านน่ะทุกคนคือแบบ มันเยอะนะ เอาจริงผมว่ามันเยอะนะ7 ล้านภายในไม่ถึง5 ชั่วโมง โหถือว่าเร็วด้วยซ้ำไปนะ ก็นี่เป็นเคล็ดลับที่ผมอยากจะเอามาบอกทุกคนนะอีกหนึ่งเคล็ดลับเกี่ยวกับแบบนี้นะ เป็นสูตรใช้ในการฟาร์มเงินนะเป็นทางลัดนะครับ ก็ แต่ว่าก็ต้องมีตัวช่วยเป็นพวก auto click ด้วยนะ ก็ มันก็จะมีจำนวนเงินเด้งขึ้นนะครับ ข้างๆด้านขวามือเรานะครับ มันก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเคแล้วก็คลิปนี้ผมก็ขอจบ ไป เพียงเท่านี้นะครับก็ เจอกันภายในคลิปหน้านะครับ